สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาย่างเนื้อนี่นะครับ ย่างเนื้อย่างเนื้อ อืม ย่างพร้อมกันสองเตาเลยนะครับข้างล่างก็ตรงนี้นะครับ <laughs> โอ้โหหอมเลยครับ หอมหอมหอม เห็นนั่น อ้าวย่างย่างอ่า ย่างไปก่อนย่างไปก่อน อันนี้เป็นไงบ้างในเตาเนี่ยโอ้ร้อนมากเลย ตึ๊ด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  ย่างย่างย่างเนื้อ วันนี้จะปิ้งเนื้อย่างเนื้อกับ ชุบมะเขือนะครับอ่ามะเขือเราก็เผาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ปิ้งเนื้อไปก่อนนะครับ หอมเลยครับ หอมกลิ่นเนื้อเลย โอ้ย ไม่มา ดูก่อนดูก่อน โอ้ ต้องพลิกก่อน นี่ นี่เป็นมะเขือให้เราเผาเสร็จเรียบร้อย แกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปทำชุบทำตำมะเขือแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพริกกับหอมขาวหอมแดงที่เรา ปิ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะทำชุบมะเขือแล้ววันนี้นะครับชุบมะเขือกับ เนื้อปิ้งเนื้อย่างนะครับเช้าวันนี้นะครับ รับรองแซ่บแน่นอนนะครับ นี่เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เนื้อปิ้งก็ใกล้จะสุกแล้วนี่ครับ ใกล้จะสุกแล้ว สุกแล้วจะสุกแล้วเราจะได้ไปทำ ชุบมะเขือต่อนะครับ นี่ก็ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อก็สุกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะทำ ตำมะเขือชุบมะเขือต่อเลยนะครับ แล้วก็นำ หอมพริกที่เรา ปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาโขลก โขลกเข้ากันแล้วก็ เติม เกลือเติม ผงชูรสนะครับให้มีรสชาติกลมกล่อมนิดหน่อยนะครับ เราก็จะมาโขลก โขลกให้ ทั้งพริกทั้งหอมเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นเราก็นำมะเขือนะครับที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสับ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  นี่ก็เป็นมะเขือที่เรา ตำเครื่องปรุงใส่พร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุบเสร็จเรียบร้อยใส่ต้นหอมผักชีเรียบร้อย รสชาติก็พอดีแล้วพร้อมที่เราจะนำไปรับประทานแล้วนะครับ นี่เนื้อครับเราก็จะซอยเป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะครับ <laughs> นะครับทั้งเนื้อปิ้งทั้งชุบมะเขือนะครับ เอาวันนี้นะครับ นะครับพร้อมที่จะนำไปรับประทานได้แล้วนะครับ เนื้อเราก็จะซอยไป ซอยไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากเราซอยเสร็จเรียบร้อยเราก็พร้อมที่จะนำมารับประทานแล้วนะครับนี่นะครับ วันนี้ที่เราซอยแล้วครับอันนี้คือชุบมะเขือที่เรา ทำเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาทานกับข้าวสวยร้อนๆอย่างนี้นะครับ <laughs> มี กินกับผักด้วยนะครับมียอด ใบมะกอกนะครับยอดอ่อนนะครับ ต้นหอมนะครับใบมังลักนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะมา กินกับชุบมะเขือวันนี้นะครับ นี่ครับ ใครหิวก็มาได้เลยนะครับพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับ มาเลยครับมามามาทานด้วยกันนะครับ นี่ครับ โอ้โห อืม อร่อยมากเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้ซอย <laughs> มาเลยครับมาเลยครับมาทานด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเหนียวมูนครับ ข้าวก่ำนะครับข้าวเหนียวมูนข้าวก่ำนะครับ ทานข้าวเสร็จก็ มีผลไม้แตงโมนะครับ <laughs> มาเลยครับใครหิวก็มานะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ อร่อยอร่อยเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ